อย่างเงี้ยนะหอตั้งอ่ะ โหโคตรงง นี่ไงเด็กนี่ ไม่ได้วะ กล่องโคตรสูงอ่ะ เนี่ยดูปล่อง <laughs> ดูปล่องดิ ดูดูไว้เดี๋ยวก็เป็นดูดูไว้ อืม อืม
เอ้ย
มันติด
เอ้ย
มันเขี่ยไม่ขึ้นเนี่ย
โอ้
เออเด็กมันเป็น เด็กไม่มีแฟนแล้วอ่ะ เด็กเสียงเด็กเข้า เสียงไม่เข้า เสียงมันเข้า เดี๋ยวบอกนี้ เสียงเด็กมันเข้าเด็กไม่ เสียงกันเล่นเนี่ยมมมสามใช่ป่ะ มต้นป่ะวะ
อยู่อยู่ปห้าครับ
ปห้า มมห้าที่ลีลา
ปปห้า
บปปคืออะไร
อ๋อ
พอพอรอเออบป
ปปคือเทพลีลาครับ
ทอรอเทพลีลาแล้วปปคืออะไรวะ
บปเขตบางกะปิครับ
เขต
อ๋อ ไม่เดี๋ยวนี้โรงเรียนมันโรงเรียนมันพิมพ์เขตด้วยเหรอ แต่ก่อนมัน หลานพี่เรียนยังมีแค่แม่มีแค่ทอรอเองไง เสื้อเสื้อพละสีชมพูอยู่ปะ
ไม่ครับสีอันนี้ผมยังป
ไม่อยู่
ปห้าอ๋อปห้า
ห้า
ห้ามันเป็น
เออมา
ปห้าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงคีบก็
ที่หาย
ทำไมลุงคีบเยอะจังอ่ะ
เด็กปห้าเสียงเด็กปห้าเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวปห้าเขาให้เข้าร้านแล้วเหรอปห้าเข้าได้ปะวะ
ก็ได้
เข้าได้เหรอ
ทำไมลุงคีบเยอะจัง
ลุงเอาตังค์มาคีบกี่บาทวันนี้
เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ลืมนับอะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะหมดเวลาแล้วกด
ยังยังไม่ต้องกดก็ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่ต้องกดอ่ะ เออเรากดเลยไม่ต้องกดก็ได้เห็นป่ะ
เฮ้ยมันเป็น step อ๋อ
เออเห็นป่ะ
เป็น step
ถ้าถ้าเราถ้าถ้ามันจะหมดเวลาตรงนี้ใช่ไหม ยี่สิบวิเนี่ยถ้ามันจะเหลือศูนย์เนี่ยถ้าเราถ้าเราไปกดเผลอไปกดนะ ตอนหัวมันลงใช่ไหมมันจะงับ
แล้วมันจะได้
ไม่ได้ดิ สมมติมันใกล้ยี่สิบใช่ป่ะมันเหลืออีกสองวิอย่างเงี้ยหนึ่งสองเอาเอาเราไปกดเงี้ยมันจะงับกลางอากาศเออจะรู้ป่ะ
อ๋อผมเคยทำอยู่
เออ เออก็คือ อันนี้อันนี้เราปล่อยเราปล่อยหมดเวลาไป
มีแต่คีบ
ลุงเอาตังค์มาเป็นหมื่นเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ถึงบ้าเป็นหมื่นบ้า
ไข่เยาอะ
ขนาดนั้น
ถ้าได้นี่บอกเลยกินได้ทั้งเดือน
ใช่
เป็นหมื่นเป็นหมื่นล้านมัน พี่มาพี่เอามาให้เขามาเปิดร้านใหม่อะ <laughs> จ่ายเป็นหมื่นเลยจ่ายค่าค่าเช่าเลย
พี่เหลือห้าแล้วพี่
สี่แล้วสามแล้วเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เออถ้าออกมาหมื่นนึงว่าไปซื้อกินเองดีกว่าเพื่อน
เออ
ก็เอาสวยเยอะ
เล่นมันไงเล่นเอามันเล่นเอามันจิกเนี่ยมันต้องจิก
มันติดสองอ่ะ
มันอ่อน
มันมีเด็กมันมีเด็กแบบเรานะเว้ยเขาทำเขาทำได้เหรียญเดียวอ่ะ
เหรอ
เออเขาทำได้
ผมก็เคยทำได้นะตุ๊กตุ๊กตาเหรียญเดียว
ผมเคยทำได้แล้วมัน
พี่
ลงไปแล้วมัน
เด็กมาเล่นเด็กมาเล่นอันเนี้ยเหรียญเดียวอ่ะพี่เห็นแล้วแบบพี่พี่ยืนดูอยู่ ชิบหายแล้ว
มันมัน
<laughs> เด็ก
มัน
เด็กอย่างเราอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอ่ะ
มัน จะมันมันมี step ของมันอยู่
เด็กๆนะแม่งเล่นนั่นโคตรเก่งอ่ะ
ใช่มันจะมี step
แต่ผมอะไปแบบเผื่อแบบกำลังจะนั่งคุยกับเพื่อนอะ
อันนี้แม่งเล่นได้เรื่อยๆแล้ว
ไม่
ฮะ
แล้วผมกำลังจะนั่งคุยกับเพื่อนแล้วผมไปขยับเล่นๆอ่ะมันติดเฉยเลยแต่ผมไม่ได้หยอดเหรียญ
เดี๋ยวเขาเขามีคนหยอด
เหรอ เน้นแน่นแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดเสียงออก
อันนี้ของพี่เหรอพี่ตกพี่พี่ได้เหรอ
มันมันเกี่ยวกับจุกยางครับ
นี่สิของพี่ดิ ของพี่ดิ
เกี่ยวจุกยางเลย
พี่ได้เหรอ
เออ
มันเกี่ยว
พี่
ได้ดิ
กับจุกยางที่มันติดแบบ
คีบได้ใช่ไหมเนี่ย
คลิปได้ดิ คลิปได้ดิเฮ้ยถ้าคลิปไม่ได้เขาจะมาลงตะกร้าได้ไงเรา
โอ้ยนึกว่าพี่เป็นเจ้าของร้านไง
พี่ไม่ได้เอามือไปล้วง
พี่
ไม่ใช่
พี่ลองลองได้แผ่นนั้นมันติด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่า แขนยาว
ฮะ
มันแล้วแผ่นนี้มันติดเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยให้เล่นเลย
เฮ้ย
ให้เล่นเลยอ่ะ
ให้เลยเหรอพี่
เออให้เล่นเลยอ่ะมันครบแล้วเล่นดีๆเล่นดีๆเออเลื่อนดิ เอาเอาเอาห่อเนี้ยพยายามเอาห่อเอาห่อเนี้ยพยายามพยายามดิ
เอ้าทำไมมันเล่นต่อไม่ได้อะเขาหยอด
มันเล่นต่อได้เออถ้ารู้
เอาอย่างพี่
เล่นต่อได้เพราะว่าอะไรมันครบ
โอ้
เออ
คีบอะไรอ่ะ
เออ เล่นเล่นได้เล่นได้
เอ้ามันมันเล่นต่อกันได้
ผัดผัดเลยเออผัดเล่น
คือยังไงอ่ะ
ฟังฟัง
ถ่ายถ่ายข้างบนนี้ให้
พี่ลงพี่พี่ลงจริงเหรอหรือ
ไม่ลง เออไม่ไม่ถ่ายอยู่
เอาเดี๋ยวเอาให้พี่เขาได้
ถ่ายข้างบนถ่ายข้างบน
ถ้าได้พี่พอภูมิใจแล้ว
เอาห่อแดงข้างล่างให้เอาให้ได้ นี่เนี่ยห่อแดงข้างล่างเนี่ยเออได้ป่ะได้ป่ะ
ขอ กดเลย เดี๋ยวมันจะไปติดไอ้ขอบนั่นแหละ
ให้เล่นเลยให้เล่นเลย เออ
ค้างมาดิ
เออเจ๊เจ๊
เฮ้ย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 
เก่งเลยไอ้เหี้ยนี่เล่นเก่งอ่ะ
เอ้า
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ย
เจ๊
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเป็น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 น้องคนนี้แม่งเป็นเฮ้ยเออตบมือดิตบมือดิโอ้ยเหี้ยน้องแม่งเก่งว่ะน้องแม่งเก่งน้องแม่งขุดเลย
เฮ้ย ได้วะ
น้องแม่งขุดตรงนี้มาเห็นป่ะ
เฮ้ยเหนียวได้ไงวะ
ไงอ่ะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะน้องแม่ง
เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ
ว่าตลกอ่ะ
ทำได้ไงอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องว่าได้ไหม
มันเอาจริงนะไม่ได้เล็งไม่ได้กะอะไรเลยนะ
น้องแม่งโคตรเก่ง น้องแม่งดูดิ
คิดได้ไงทำได้ไงวะเนี่ย
อ๋อ
น้องแม่งโคตรเก่งอ่ะเห็นป่ะได้ป่ะ